สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วอยู่ห้องมาแล้ว นั่งพอว่าไปเทั้งเลยคือเรื่องนกเอี้ยงนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดก็ได้
อ่า
ถ้ากินข้าวครับพี่น้อง
อ่าแล้วได้กินข้าวนี่
อันนี้เขาเนี่ย เฮ็ดนาเราหอยอยู่ผู้ใดก็ได้
หิวข้าวได้เลย
ถ้ากินข้าววะนะ
ตอนนี้กำลังรอหาอันร้านที่มีปิ้งปลาสร้อยหัวหลุนครับพี่น้องครับว่าท่านได้พออยู่
โอ้ยพ่อเจ้าก็เว้าไปตัวหมูได้บ้านอยู่เขื่อนก็ได้ มาใส่หัวหลุนมาเลย
บ่อาจารย์บางเราอยาก
เป็นแนวใด โอ้พ่อจะหวังว่ามาใส่หัวหลุน
แม่นอันหัวแหลมเราก็บ่อยากเราอยากหัวหลุน
อยากกู้หัวลุกหลุดยังไงจับบักทั่วขึ้นที่แสบกัน
เออ คิดว่าตอนนี้ไปหางานสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเพราะมันบ่มี <laughs> ไปฮอดงาน
พอเจ้าได้ยินบ่พอ หาเพียงไปใส่หัวหลุนเด้อ ขับไปเรื่อยๆเนาะเฮา
อันหัวบ่หลุนจะจอดแล้วบ่
ฮอด กันหัวบ่หลุน อันหัวบ่หลุนไปจอดโอ้ย เอาถามเบิ่งว่าใส่หัวหลุนสิเป็นจังได โอ้ย เป็นไดเนาะไปใส่หัวหลุนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยนะครับ
อันซุ่มที่หัวแหลมมันหัว
เอาได้ขึ้นมา
มันกำลังเป็นบาวสำหรับบ่แซ่บว่าซั่นซุ่มหัวหลุดลงไปมัน
ใกล้ใกล้แล้วพี่น้อง
แม่มันย่อยไม่ตัว
โอ้ย
นั่นไฟจ่วยๆไปใส่หัวหลุนมาซั่น
มันเป็นปิ้งหมูไปแล้วหมูหัวหลุนกันหมูหัวแหลมๆปิ้งซ้ำปิ้งเปียกเปียกนั่นแหละ
อืม
ดับปี้
บ่แซ่บมันบ่
คัน คันพ่อไปใส่หัวหลุนมันสิซื้อพ่อหวังได้มื้อนี้ไปใส่หัวหลุนน่ะ
เออ
ฮะ
นี่บ่มันอยู่รถแถวซี่กันรถแถวซี่มี
เออก็ได้แล้ว
ขี่รถลอดหนองน้ำไปหมดแล้ว
อืม
ใส่หัวหลุนนี่นะ
แมนมันอยู่รอดแถวหนองน้ำกับคนปิ้งก็ได้
นอนพี่น้อง
คิดว่าแต่ละกินไก่ก็กินแล้วกินงัวก็กินแล้วบ่อยาก
เออ อันอยาก
หนาวหนาวจังเสียนคือ เป็นตะแสบจะได้ปิ้งปลาสอยหัวหลุนตำบักหูตำทั่วขึ้นแต่ละนั่งอยู่ฟังหวยคือจิ
ตำบัก ทั่วนะ ตำบักทั่วสิบอกโอ้ต้องจอดหาหม่องมีหวยพร้อมแล้วพอเอ้ย
อีกแล้ว
นี่หวยความ
ว่า
เออ
ว่าตำแต่ละหาสะลงกินแต่ตำแต่บักกอกแม่โอ้
ว่าไง ว่างานพ่อพญาส่วนในวันเหนืออยู่
ย
เออ
อากาศหนาว มันบ่ลอยบ่ได้เนาะพอป่าเนาะ
โอ้ยร้อยจากก็ร้อยบ่ได้ เบิ่งรถป่าแซ่แท้แข็งเอา ติงได้แต่หางหรอกงอกแงกงอกแงกนี่สั่นล่ะ จับมาเลย
เจ้า
เคยเห็นปลาข้อเป็นโรคว่าที่บอกมาช่วยที่ปลาข้อเป็นโรคครับขันย่างหนาวๆปลาคอมันระบาดมันเป็นโรคเด้
เจ้ แม่นต้อง
ไปก้นปูเนาะ
อืม
ไปนั่งอยู่กู้สาไปเบิ่งปลาคอเป็นโรคเลยขนาดมันเป็นโรคนะยังแต่หัวก็ยังสวบมาสู้
เอามันก็ยังลอยอยู่ดิ
สวบกินกินมาซิมันสิกินไปไม่ใส่ใส่ได้แล้วมันตัวมันก็สิตายแล้วไหม
อืม
เออ
แต่แล้วบางหางเปียบ่แล้วท่านนี่
มันก็สิกินผ่านไปเลยตัว
ปลาซิวไม่ใกล้ กลับ
ความหิวของมัน
โอ้ยมันจะเอาไปกินไปไว้ใส่จะเลี้ยงหยังจะได้บางโตเปียบ่ดอก
<laughs> เอ้ากระเทียมมันขึ้นมาเลยนะ
โอ้ยขึ้นมาน่ะผู้เพยบวยยวยอยู่
เอ้า แสดงว่าอยู่บ้านเอิ้นบ่คือกันแม่นบ่ปลาสร้อยหัวหลุนต่างหากกันบ่
หาปลาใส่หัวหลุนบ่
แม่น โอ้ยปลาสอยหัวหรือคือปลาสอย <coughs> ที่มันโตนั่นแล้วเห็นไหม
ซุมบักใหญ่ๆมกๆแม่นบ่
แม่นโตมันเฒ่าแล้วเห็นไหม
แม่นตัวไม่ใหญ่งก
โอ
ผู้เฒ่าอยู่แต่
้
โตมันใหญ่ๆแม่
ฟังซี่เพิ่นเอิ้นน่ะผู้เฒ่าอยู่บ้านน่ะเอิ้นว่าปลาใส่
สิบ่
ครับอ่ะ
หัวหลุน
แม่นรุ่น
รุ่นมุ้ยใหญ่
ข้อยว่านแหได้ว่าหั่นแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นนั่นล่ะรุ่นนั่นล่ะเอิ้น
แม่นรุ่นนั่นละ
โอ้ปาด
หัวหลุน ขันหมูน้อยลงมาปลาใส่บางนิ้วเอิ้นปลาใส่หัวแหลม
หันปาก เออแม่น
โอ้อันนั้นเอิ้นหัวหลุน
ซุ่มหัวแหลมๆมันบ่ทันได้ใหญ่
โอ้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 
มันบ่หลายมันบ่หลาย
มันบ่ล่ะ
โอ้มันสิบ่ท่าปีหน้าพุ่นหรือบัดนี้
โอ้ย
พอสิได้กินปลาสร้อยหัวหลุน
น้ำมายามใดพุ่นล่ะ
พุ่นแหล้ว
หันน้องพ่อปลาสอยหัวรุ่นปุ๊บมันสิแล่นหาน้องได้บัด
แน่
ต้องไปกินอยู่ฝั่งน้องได้บัด
โอ
ต้องไปกินข้างหนอง
้
อาจารย์ได้บรรยากาศ
เราต้อง เอาได้บรรยากาศ
โอ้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 
กินข้าวง่ายบ่เนาะ
ได้กินข้าวง่ายบ่เนาะมันบ่จ่อยก่อนบ่บัดนี้
ตอนนี้ไปหาบ้านงานจักสิพ่อบ่พ่อนั่นแหม
แต่นี่ไปหาตลาดเจริญศรีนี่ ปาด
อันสำหรับน้องนั่นไปหาพ่อง่ายอยู่พ่อผ่านมาหลายอยู่
แต่ว่าปลาสวยหัวหลุนนี่เป็นปัญหาอยู่
มันเป็นปัญหา
รถสิจอดจักหน่อยถ้าบ่แม่นพ่อไปใส่หัวหลุนน่ะสิบัดนี้
เอา ช่วงคือเลยได้แบบ
ส่งคือแล้วส่งคือแล้วพ่อไปใส่
รถ
เว้าไป
หัวหลุน
สีปอนๆ
<laughs> เอาคันมีสิซื้อใส่หัวเขาเด้เลี้ยงพ่อหวังเด้บัด ไปหัวหลุนนี่ มีแต่มอไซค์หัวหลุนติพ่อ
จะใส่หัวเลย
กินบ่ได้เห็นบ่พ่อใช่หัวรุ่นนี่
นะ
กินบ่ได้เห็นบ่
มันกินมาได้แล้วมันแข็ง
ใครอยู่ดอกบาดนี้กลับมางวดนี้เขาหน้าปลาแล้วเบิดทุกคู่ทุกคนแล้วไปไสก็สิคล่องสิคืออยู่ดอกนะ
แม่น คือตัวบ่ได้แอวนำเวียกนำงานหรอกบ่
โอ้ ได้ถุงกับพ่อทิศเขาพ่อทิศ
ห้วย หันนับบ่ผิดเด้อ ให้ที่มันตายได้สองถุงว่ะ
โอ้ยศูนย์เด้
เจ้าที่ใครเขาว่าข่อยยังข่อยเบิดหน้าเคยได้เข่า50 สอบ60 สอบปีนี้ย้ายว่าได้10 กว่าพะนะ
เจ้
เบิดทง
โอ้
มันคือที่งามครับแท้เนาะ
เป็นตาสงโตนแต่เนาะบัดนี้เนาะเป็นตาสงโตนแต่
ขันเป็นบ่ได้มาล่ำที่บ่ได้ไปหาเอาบุญบ้านนั้นบ้านนี้นี่บ่ม่อมกินดอก 3 เดือนก็สิเบิดแต่ดอกเพราะว่าเที่ยวกินแต่เขา
โอ้
ขาดทุนแต่อยู่ในมุ้งพี่น้องเอ้ย
ไปหากินน้ำพี่น้ำน้องเขานี่ล่ะ
เขาปลูกซะสี่อันเลยจงไว้ค่ะแม่นเขาปลูกสี่หักออกซะไปค่ะแต่ว่าได้13 สอบเขาปลูกสี่คือเหลืออยู่เก่า
แล้วเก่า
เอ้ย
เก่าดีสิบดี
เขาปลูกบ่ไว้ก็บ่ได้บัดนี้
บ่ไว้จะไปเอาใส่บ้านที่ไปเอาในผักกาด
อ่า
เพราะปีหน้าสิบ่มี
ที่มีนะวัน
ก็ต้องจงไว้
โอ้
นี่10 ก็สอบพอละบอกว่าแกเอาไปเกียได้พนักยายว่าปี ก็ตกลายหลังตั้งแต่ว่า
นี่ล่ะพี่น้องแต่กี้ผมเคยเห็นเด้
มันบ่มีนั่นมันแรงแต่ละบัดน้ำฮอตตามาบางสุดท้ายก็ผลิตตีใส่ละต้นน้อยห่วงแค่
ห่วงบ่ใหญ่
ไม่ค่ารถเกี่ยวเขาซ้ำเก่าแล้วเขาแล่นหาไปใส่เขาคือเก่าได้รายละ700เนาะ
เอาคือเก่าแล้วเขาแล่นอ้อมหาหน้าเขาได้เป็นไรหนึ่ง
แม่นเขาก็คิดเป็นไรคือเก่า
คิดเป็นไรคือเก่า
เอากันปันปีปันคุยผมเห็นแล้วนี่ตะกี้เคยล่ำเป็นพระเอก
เออ
เลื่อนมาเป็นพ่อพญาคือพ่ออาทิตย์นี่นะ
เออ
ต่อไปได้เป็นตลก
แม่น
มันเฒ่าแล้วคนบ่จ้าง
มันก็ไปเรื่อยๆตัว
คนมา
เออ
เลือก
ออกจากตลกกับเบิดบางจ้างตอนนี้บัดอยู่หน้าไปเลี้ยงไก่
โอ้ย เลี้ยงไก่เสร็จแล้ว
นั่งเฝ้าแห
นอน
นั่ง
นั่งเฝ้า
หน้าเลี้ยง
เฝ้าแหสาน
น้องสาแต่ว่าติ
ไก่เสร็จแล้ว
แหตัว
นอนต่อน้องสา
นั่งเฝ้าน้องสาให้โกโซอยู่ว่าใครอยู่บ่สูบยา
เลี้ยง ปูเลี้ยงปลาเลี้ยง โอ้ยเลี้ยงปูอาชีพดีได้เลี้ยงปูนั่น
นั่น แรงหมดเลยแถวอุบลนี่หม้องเขาเจ้าเลี้ยง
เลี้ยงปูหน้านี่โอ้ยก็ขายได้เงินเป็นล้านมาดิ
นี่แม่นอยู่แล้วปูมันก็แพงเนาะ มันมีได้ยินคนแต่คนว่าดอกมันเลี้ยงง่ายดอกปูตัวนึงออกลูกบ่ไปหน่อยดิ
โอ้ยปล่อยลงเลย
อืม
ปล่อยลงให้หน้าเลย
มันกินอีหยังล่ะ
มันได้กินตามภาษาของมันแหละมันได้กินพิซซ่าไปซะตัว
อีกแล้วพี่น้อง
ถ้าเดี๋ยวยังให้มันกินซะเนาะวะ
เห็นมัน มันเข้าเซเว่นอาทิตย์ละเที่ยดิ
มองนี่ตะกี้เป็นเดินขายรถตัวนี้ คือยังห่างหมดแล้ว
เอาอันนี้มันยังอำเภอยังนี่
มองกูมันคืออำเภอเมืองยโสครับ
นี่ละเมืองยโส
อำเภอเมืองยโส เต้
ถึงอำเภอเมืองยโสแล้วพี่น้องนะครับตอนนี้
โอ้เขาในตัวเมืองยโส
ฮอดยโสแล
นี่ละโส
้ว
ยโส
ยโสแล้วยโสแล้ว หาเพิ่น
แกเป็นคนยโส
ไปจอดกินมันแค่ไงเพื่อน
ฮะ
แม่น
ที่มันแช่นโอ้ไปไกล
โอ้ไกลไกล
ไกลเติบอยู่ได้พ่อ
ยังอีกไกลบ่
ไกลกันมันไกลเติบ
ไกลเติบไกลเติบ
ไกลก็ไปมีหาเรื่อยๆแล้วหาพ่อปลาใส่หัวหลุด
โอ้โหน้ำหาปลาใส่หัวหลุนครับ
คิดว่า ใส่ว่าหลุดพี่น้อง
อันพ่อกันให้มีปั๊มจอดได้ด้วยบักมีก็ปวดขี้
โอ้ยเนาะ
เขาปั๊ม
โอ้โอ้เอามีดอกปั๊มมือดอกปั๊ม
นี่ปั๊มยุทธนา
อืม
เนี่ย
อืม
หาไปเฮ็ดอย่างอื่นกูขี่อย่างเดียวหากินหามหยังกันกินมันโดน
มันปวดฉี่ มันปวดต้องฉี่
โอ้ยมันขึ้น
มันมี
มันหิวบ่จอดสิไปหาจอดกินปลาใส่หัวหลุน
เออมันปวดต้องฉี่มันปวดฉี่มันปวดฉี่
สิไปจอดหยังน้ำเซเว่นบ่มีปลาใส่
ไปขี่ใน
พี่น้องเขาจะเข้าใจผิดปัจจุบันมันนั่นมันปวดฉี่
ไปขี่ทั้งขี่ทั้งเจ็บ
หลายปีก็หาส่งน้ำอยู่ปั๊มปตท
ไม่ใช่พ่อเราเป็นแม่ค้าขายน้ำเก่าตัวไม่ใช่พ่อเป็นแม่ค้าขายน้ำเก่า
ส่งน้ำตามปั๊มปตทน่ะ
เอา
บ่ฮู้จักเด้บ่
ลอง
แม่
บ่ฮู้จักเด้นี่
เออ
ตั้งแต่
แยกตับเต้าตัวนี้
เด้
เศร้าส่งน้ำมาส่งอาหารหมูแต่ละอ้วนคือหมูอย่าง
เด้ อันที่ว่ามาทั้งสองอย่างนี่เก่งเบิดบ่
เจ๋งมากเลย
เก่งเบิด
เก่งเบิด
แห้งเก่งแม่แห้งก็เก่งก่อน ยังนี่ถ้าเจ้าอันขายพวงมาลัยผูกไว้ไทยดีหรือตะเกา
ไทยคือเออนั่นเด้เยอะนี่
เออนี่
นี่เด้
นั่นเด้
คือสิแม่นหม้องนี้วะ
แม่นี่แหละ
อู้นั่นอีหลีพี่น้อง
อันขายพวงมาลัยผูกไทยนี่อยู่ที่ปั๊มนี่โอ้อยู่แยก เรา
คันตู้
เฮ็ดเรามาตลอดแล้วเฮ็ดตลอดแล้ว
อีหลี อันแม่ว่าปลูก้
โอ
เน็ก
แม่
นี่แหละ
เทคใน
โต
ขายพวงมาลัยผูกไทยปั๊มนี่อ้วนแยก
แม่พ่อย่าว่าสิว่าปลูก
ใจแล้วพี่น้องฮอดแยกตะเตา
เทคในพี่น้อง
แยกตับเตา
ยโสนะครับพี่น้องแยกนี้สิขึ้นไปอำเภอกุดชุม
เด็กแยกตับเตา
แยกนี้ขึ้นไปกุดชุมนะครับป๊าด
แยกตับเตา
โอ้หัวก็เห็น
แยกตับเตานี่ก็เจ้าขายพวงมาลัยผูกไทยดีดี
รถคันนี้เมื่อ รถแกแก็บมามันคือมีเผาแต่บานเป็ดหน้าเป็ดหลังได้ไหม
โอ้เนาะ ออกข้างออกหน้า
โอ้จะว่าเปว่าเป็ดเนี่ย
ปุ้งปุ้งอยู่
เดี๋ยวมันปรุงใส่เนาะพอเนาะมันคือมีเผาได้ไหม เจ็ด
จะว่าเปว่าเป็ดเนี่ย
ปุ้งออกทางข้างทางหน้า
มองอยากให้ปรุงบ่ปรุงนี่
มองอยากให้ปุ้งบ่ปุ้งโอ้ต้องเตียนต่อเด้อ
ฮะ
แก่นทั้งอยู่
ตัวแดดจอดบ่ทันตายบ่ดีบ่นะ
ตัวโอ้ยลมแฮงแต่น้ำบานนี่พี่น้องเลย นะครับลมแห้งแห้ง มาแรงอย่าลืมพ้อกันอยู่ตลาดเจริญศรีครับพี่น้องครับตอนนี้เดินทาง
พ่อใส่อีกละ
มาฮอดแยกตัดเต่ายโสแล้ว ติดไฟแดงอยู่นะครับหาปิ้งปลาสร้อยหัวหลุนอยู่
เออ
จักสิพ้อบ่พ้อน่ะ
แล้วนี่ไปฮอดงานได้สิบ่พี่น้อง้
โอ ยย่านบ่ได้กินอยู่เด้อปิ้งปลาสร้อยหัวหลุนนี่ ตื่นขึ้นมาหาแนวกินบ่ๆแว่ๆ ครับ
อ้าวผู้หญิงก็บ่ฮู้เก่งใน
<laughs> แม่ยิงบ่ผูกในไทยติ
บ่
ไป
แวะปั๊มก็ได้ว่า
แวะปั๊มว่าซั่น
นี่
มันสิพันโอ้แม่นอีหลีซั่นแม่ยิงบ่อันนั้นบ่ผูกในไทย
แม่ยิงบ่ผูกเก่งในพี่น้อง
ว่าปั๊มแล้วเรียกปั๊มเลย
ครับเขาปั๊ม
พี่น้องเขา
ครับ
น้องเขาต้องการปั๊ม
ตอนนี้ต้องการปั๊มที่สดนะครับโอ้
ปั๊ม
ไปเดินทางไปเรื่อยๆพี่น้องเฮานะครับไปเรื่อยๆนำกันนะครับ
เราได้ถาม
คุณพ่อก็ โชเฟอร์กับคุณยาย
ค่อยไปพี่น้องค่อย
ไม่หยังมาเนี่ยมาไงแต่บ้านนี่เฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังมาไงแต่บ้านอาจารย์นี่ <laughs>
เอาเราก็ได้คือของทางเฮา หัวเทียนบ่อีกแล้วบ่
เอาปั๊มแล้วพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตพี่น้องทำธุระนะครับ รอหาปิ้งปลาสร้อยหัวหมู <laughs> ปลาสร้อยหัวก็ปลาสร้อยหัวหลุนติ
ใส่หัวหลุน
ปลาสร้อยหัวหลุน
คือสิบ่มีดอกหม้องนี้
บ่มีดอก ทีมงานก็รอหากินข้าวกินน้ำกันแล้วพี่น้องเอ้าหมอลำเหมือนกันตัวพ่อน่ะ
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่พ่อ
ขนาดใดล่ะใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยโอ้มาเข้าห้องน้ำพ้อกันอยู่ยโส สองคณะปะทะกันแล้วพี่น้องบ้านนี้อันนี้รถทีมงานรถบรรทุกเพิ่นเมื่อคืนนี่
เขาเจ้าบ่มีงาน
น้องๆลูกๆก็ขึ้นไปเล่นนำอยู่ ถามเขาถามว่า ไปลำไสมื้ออื่นว่าซั่นว่าไปอำนาจว่าซั่น ถามอยู่ถามทีมงานนักดนตรีขึ้นไปเล่นนำกันนะครับ
โอ้เขาเจ้ามาทางนี้ เขาบอกกัน บอกกันบ่มาแสดงว่ามาปักน้ำมันเมียบ้าน
ผู้ใดวะผู้ใดวะ
ห้าน บ่อน
โอ้เขาไปบ้านกันนะส่วนมากเขาไปบ้านกันนะครับถามข่าวหาเกะกะอยู่เกะกะถามไอ้นนท์ถามไอ้นนท์
ห มู่เล็กน้อยขึ้นไปหมู่เครื่องเป่าติมันขึ้น
แม่นครับ
ไปนั่งอยู่อั่น
ทีมงานเก่ามาแต่ลุงที่ว่ามาอยู่นำใจเกินร้อย เลยถามข่าวหากันอยู่เอาซั่นน่ะขออนุญาตพี่น้องเฮาไปหาปลาสร้อยหัวหลุนกับพ่อหวังก่อนแต่ว่าตอนนี้จักสิหลุนบ่หลุน
ติดตามฝันกัน
ติดตาม <laughs> ตามหาฝันปลาสร้อยหัวหลุน
หาฝันกันหน่อย
ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
คือบ่ลงมา
ขอบคุณพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้มาขาย
สวัสดีครับ